ไม่ไปหรอกค้านไป
ร้านไปบ่เนี่ยโทษให้ไหม เสียงแม่หน่อยไม่ได้
จะมาก็มาจอดรถมีตีนอยู่เดินมาเลย หรือให้ต้องพูดเยอะๆรีบมา
เสียงใครเสียงใคร
เสียงคนงามเสียงคนงามเสียงคนงาม
คนงามมาดันรถหกล้อหน่อยติดลมแล้ว
ดันเองมีมืออยู่อย่ามาใช้คนอื่น อย่าทำอย่างนี้ไม่ได้ มีรถจกก็ไปบอกให้เขามาจกออกสิมีรถจกก็ไปบอกให้เขามาจกออกสิ
โจก
ไม่อยากไปหรอกไปแล้วโดนไซน่ะ
อะไรนะ
โดนใส่
อะไรนะ
ฟังไม่รู้เรื่องพูดอะไร
พูดนี่แหละก็พูดก็เว้านี่แหละ ไม่มี มีแต่รอยยิ้มกับหัวใจ ไปเบิกเอากับพ่อโจพ่อโจเงินหลายเนี่ยเอากับเราเลย เอาทำไมเนี่ยพูดสิ อย่าให้ต้องพูดนะ รีบๆพูดมา พูดคนเดียวเขาจะมาเป็นบ้าพูดคนเดียวเขาจะมาเป็นบ้าพูดคนเดียวเขาจะมาเป็นบ้าแล้วเนี่ย